สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหาเช้าโชว์ค่ำทุกค่ำคืนวันพฤหัสนะครับห้าทุ่มสี่สิบนะครับทางช่องห้าแบบนี้นะครับเจอกับพุทธโย่งแล้วก็วันนี้ครับพุทธไม่ได้เป็นแค่พิธีกรคนเดียวครับเรายังคงมีแขกรับเชิญเหมือนเดิมด้วยแล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นแขกรับเชิญที่มาจากเวที TheStar นั่นเองนะครับเรากำลังพูดถึงหนุ่มกัน TheStar นะฮะแชมป์จาก TheStar หกนะครับที่วันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียวเดี๋ยวเขาจะมีพี่ๆน้องๆนะครับจาก TheStar ตั้งแต่รุ่นที่ห้า หก เจ็ดและรุ่นล่าสุดรุ่นที่แปดนะครับที่จะมาคุยกับเราสดๆในสตูด้วยพูดถึงหนุ่มกันคนนี้นี่เป็นหนุ่มที่มากความสามารถเล่นละครมีผลงานเพลงนะครับแล้วก็ล่าสุดในงานรางวัลประกาศรางวัลแบงค์อวอร์ดของเรานะครับหนุ่มคนนี้ก็ได้รางวัลกับเขาด้วยนะครับกับสาขา Boy of the Year นั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกับเขาอย่างแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้ครับไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีครับในรายการของเราครับเชิญครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม
ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พบกับผู้สนับสนุนใจดีไปแล้วแขกรับเชิญของเราอย่าให้เขารอนานเนี่ยเขาจะเหงื่อแตกเปล่าๆนะครับเรากำลังจะได้คุยนะฮะกับแชมป์ของ TheStar หกนะครับถ้าตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมแล้วขอเชิญพบกับน้องกันจาก TheStar หก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกันครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เราเตรียมโซฟานุ่มๆมาเพื่อน้องกันโดยเฉพาะเลยนะฮะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมาก
แต่เป็นเกียรติมากฮะแต่เพื่อโซฟาเราได้ไม่สึกหรอเดี๋ยวเชิญน้องกันนั่งล่างครับผม
ครับผมใน
<laughs> ล้อเล่น
ผม
อ่ะนั่งเลยครับคุณกันครับเชิญครับ
ได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วมีสุนัขสวยๆมา
อะไรนะ
นอนที่นี่ด้วยสุนัข
อันนี้คนละรายการกันใช่นะฮะแต่เป็นโซฟาตัวเดียวกันนี่แหละนะฮะที่มีน้องหมานะครับของเอ่อพิธีกรคนหนึ่ง
เอาคนละรายการ รายการอะไรครับผม ครับ
ไซบีเรียนฮัสกี้ไหนอย่าไปดมสิ
กินยังอยู่แล้วกินยังอยู่กินยังอยู่แล้ว
อะไรนะ มันฉี่ฝั่งนี้มันฉี่ฝั่งนี้ใช่ใช่นะฮะคุณกันนี่เป็นคนตลกนะครับเนี่ยคุณกันครับอัปเดตผลงานหน่อยว่าตอนนี้คุณกันเนี่ยนอกจากร้องเพลงแล้วมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
อ๋อชีวิตนี่เหรอ ครับผม ครับก็มีผลงานละครซิทคอมครับผมเป็นละครซิทคอมเรื่องแรกของกันนะครับกับลูกพี่ลูกน้องครับผมก็เล่นเป็นหนุ่มปันนะครับผมก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับธันวาคือพี่โตโน่ครับผม
อ่า หนุ่มปัน อ๋อ อสองคนมาเล่นคู่กันเป็นไงบ้างครับเล่นกับโตโน่
ใช่ฮะ ใช่ครับ สนุกมากครับแบบว่าคิดมุกสดกันเต็มเลยฮะกระจายเลยฮะ
สนุกมาก แป๊กไหมฮะโตโน่
มีมีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าก็ก็สนุกมากครับเพราะว่าเป็นเป็นซิทคอมครั้งแรกแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้จังหวะต่างๆจากผู้กำกับแล้วก็พี่ๆประสบการณ์มากมายอย่างอย่างพี่อุ๊ดเป็นต่อนะครับเฮียหมูอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เรา
ใช่ครับ
ตามนะฮะหนุ่มปันได้นะครับที่เล่นกับคุณโตโน่นะครับนะฮะลูกพี่ลูกน้องนะครับแต่อีกหนึ่งผลงานที่ไม่ถามถึงไม่ได้นั่นคือผลงานเพลง
ใช่ครับ ครับ
ล่าสุดกับเพลง
พิมพ์ไว้ในใจครับเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองครับพิเศษมากๆเลย
อ่าฮะ ทำไมล่ะครับกันทำไมถึงต้องแต่งเองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคนเอ่อแต่งเพลงก็ตกงานหมดดีกัน
คือมันมันฟุกแต่งได้
จริงเหรอ
<laughs> คือกันชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือแบบเราก็เล่นไปเรื่อยปุ๊บจนเราได้ทำนองที่เราชอบ
เออ ครับ
ก็เลยอยากจะใส่เนื้อให้มันแบบเต็มเต็มเพลง
มันไปเกิดขึ้นมาจากอะไรฮะเนื้อร้องเพลงนี้คุณกันแต่งขึ้นมาเอง
เกิดมาจาก ทำนองก่อนครับพอเราเห็นทำนองปุ๊บเราคิดถึงดวงดาวเลยเราเปรียบผู้หญิงเป็นดวงดาวเลยครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็คิดว่าผู้หญิงแบบที่สวยมากๆแบบว่าคนที่เป็นดาราในในปัจจุบันนี้ที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครอบครองเขาแต่ขอแค่เราได้
อ่า อ่า ครับผม
บันทึกภาพเหล่านั้นได้เก็บเขามาพิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้วประมาณนั้นครับผม
นี่โอ้โหวิธีคิดแกลึกล้ำมากเลยเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือพิมพ์ไว้ในใจนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเพลงแรกนะฮะ
ครับ
ถามกันหน่อยร้องเพลงก็เก่งแต่งเพลงเองก็ได้เล่นละครก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ฮะ ขอบคุณครับ
อย่างงานเพลงกับงานละครอะไรอย่างเงี้ยกันชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าถามว่าชอบแบบไหนมากกว่าล่ะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าชอบการร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่ามีสองงานพร้อมกันแล้วให้เลือกทำอะไรเนี่ย
อ่ะฮะ ใครก็ชอบอย่างนั้นแหละมีสองงานพร้อมกันแหละใช่ป่ะ
เวลาเดียวกันเนี่ย
อ่า
ผมเลือกละครครับ
เรื่องละครเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าละครเป็นทีมฮะ
อ่าฮะ
เราขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้คือเราถ้าเกิดว่าขาดเราไปปุ๊บเราไปเล่นร้องเพลงอะไรเงี้ยทั้งทีมก็คือทำงานไม่ได้
อ่า ครับผมแต่ถ้าต้องเลือกจริงก็คือกันก็จะเลือก
ใช่อยากเป็นนักร้องครับผม
อยากเป็นนักร้องนี่ชัดเจนมากนะฮะเพราะว่าเขามาจาก
ใช่ครับ
TheStar นั่นเองเดี๋ยวเบรกหน้าครับเราจะได้คุยนะฮะกับพี่น้อง TheStar ตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เลยนะครับแล้วก็มีโชว์พิเศษจากกันนภัทรด้วยแต่ตอนนี้ขอเบรกแป๊บหนึ
เย่้
ง กลับเข้าสู่หาเช้าโชว์ค่ำครับเบรกนี้ก่อนที่เราจะได้พูดถึงน้องกันแล้วก็ TheStar คนอื่นๆนะครับที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขามีโชว์เรียกน้ำจิ้มครับก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยจากน้องกันนภัทรนั่นเองซิงเกิลใหม่ล่าสุดพิมพ์ไว้ในใจสดๆในหาเช้าโชว์ค่ำถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับน้องกัน TheStar
รู้ มากเกินตัวที่มี อยู่สูง ดังดู คนธรรมดา ยัง ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอโอ้ฉันรักเพียงฝัน เป็นแค่เพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน
ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้เราคุยกับกันเป็นคนเดียวแล้ว คุยกับกันคนเดียวไม่สะใจครับ มันไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยใจเท่าไหร่เราก็เลยแบบว่าบอกกันให้ชวนเพื่อนมานะครับเพราะว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ต TheStar ใช่ไหมห้า หก เจ็ด แปด TheStar in Concert เราเลยชวนมาหมดทุกรุ่นเลยนะครับต้อนรับแก๊ง TheStar สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
หาเช้าโชว์ค่ำนะครับ
ครับ
โอ้นี่มาตั้งแต่รุ่นที่ห้ายันรุ่นล่าสุดเลยนะฮะไหนใครแก่สุดครับรุ่นที่ห้ามีใครมาบ้างฮะ
อ่าฮะ นี่รุ่นห้าครับเป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
โอ้โห เป็นตัวแทน
เรียกว่าวุฒิภาวะดีกว่าครับผมอยู่ในวงการมานานกว่าแค่นั้นเองครับ
เรียก ว่า ไม่ได้ไม่ได้แก่
ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่
แค่หน้าไปก่อนอายุเท่านั้นเอง
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยแซวเล่น
หน้าคุณหน้าผมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ
อะไรนะ เออจริงด้วย
เออ
ว่างๆเดี๋ยวไปทำหน้ากัน
เออชวนด้วยนะ
นะฮะอันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะครับ
คร
ถัดัมาเอ่อ
บ
TheStar หกมีใครบ้างมี
ครับผมมีผมครับแล้วก็มีกันครับ
นี่ผมครับ
นี่เลยนะครับ กันกับโตโน่นะฮะ ถัดมา TheStar เจ็ด
เจ็ด
TheStar เจ็ดมาคนเดียวเลยเหรอนี่ไม่มีใครรักเลยเหรอลูก
ค่ะ วันนี้มาคนเดียวใช่ค่ะ ถูกทอดทิ้งมาก
เหงาไหม
รุ่น รุ่นเรานี่มีใครบ้างเนี่ยเดอะสตาร์เจ็ดเนี่ย
รุ่นรถก็มีพี่ตุมตามนะคะ
อ่า
พี่แอม
ที่เคยเป็นดาราตอนเด็กๆอะค่ะ
อ่าไม่ใช่นั่นคนละตูมตาม
ไม่ใช่ใช่โอ้ย
นั่นตูมตามอ้วน
สับสน โอ้โห
อันนี้ตูมตามหล่ออันนี้เป็นตัวแทนจาก TheStar เจ็ดนะฮะที่จะมา พูดถึงคอนเสิร์ตกัน
Yes sir
แล้วก็สามคนล่าสุดจาก TheStar แปดนะฮะ
ครับผม
มีแกงส้มมีพี่ฮั่นมีพี่แคนนะครับ
อ่า
อยู่กับรุ่นพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีแบบพี่ๆแนะนำอะไรดีๆบ้างไหมแกงส้มมีไหม
มีครับ
พูดดีๆพูดดี
ใครใครใครแนะนำ
รุ่นพี่จะให้คำแนะนำดีๆตลอดครับอย่างเช่นพี่พี่กันนี้ครับเขาก็เขาจะให้คำคำแนะนำตลอดอย่างแบบว่าบางทีเราเราจะได้เรื่องมุกจากเขาเยอะเอออย่างอย่างพี่โน่พี่กันเขาจะเป็นคนที่มุกเยอะเราก็จะแบบว่าขโมยเขามาเยอะอะไรอย่างนี้
เช่นเช่น พี่กันแนะนำอะไร อ่า ครับ ถามว่าฮาไหม
มันอยู่ที่คนเล่นครับ มันอยู่ที่คนเล่นครับ
โตโตโน่เล่นเป็นไง
อันนี้ไม่เล่นก็ฮาแล้วครับ
อ่า นี่นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะแล้วแล้วพี่กันอ่ะ
จริงๆ จริงใช่ครับ พี่การนี่เขาตลกอยู่แล้วครับ ตลกตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ตลกยังไงวะ
แต่ว่าเขาตลกตลอดเวลาเลย
เอ
baby อย่างนี้เออเอ
นั่นไง
พี่กัน
อ
อ่า
เป็นคนตลกมากนะพี่กันขอสักมุกได้ไหมคะ
เข้าเพลงตัวเอง
ใช่ครับพี่
อืม
ทุกคนเตรียมหานะคะ
ครับ
ใช่
รับรองว่าหามาก
ผม
ขำแน่นอนมุก
กดดันกัน
นี่เขา
นี้
ตรงนี้แล้วนะฮะ
เขาจะเป็นคนที่เก่งเรื่องของสุภาษิตคำไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ครับ
อ่าฮะหมายถึงว่าให้พูดถึงสุภาษิตคำ
ครับผม ก็คือถ้าผมพูดหัวสุภาษิตอะไรมาเขาจะต่อได้ถูกต้องหมด
ถูกต้องโอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
เป๊ะ
ที่สุด
ถูกต้อง
ขอลองได้ไหมครับนี่คือความสนิทสนมนะฮะของแก๊ง TheStar นะครับโตโน่ครับ
ทุกกระบวนความ
จัดไปครับพี่
ดังสุภาษิตที่ว่า
คางคก
ขึ้นวอ
โอ้โห
อ่า
เออ
ใช้ได้
ต่อต่อต่อพี่
ต่อฮะ
รักวัวให้ผูก
รักลูกพาไปซื้อขนมกิน
เออสินะ
เดี๋ยวก่อน
ถามถึงความประทับใจของรุ่นพี่ที่มีกับรุ่นน้องหน่อยดีกว่าถามอภิดิวพี่ดิว
คือผมชอบผมชอบน้องๆแต่ละคนคือเขามีความสามารถกันจริงๆนะทุกคนเนี่ย
เอออย่างที่นั่งอยู่เนี้ยดิวดิวปลาบปลื้มใครชอบใครเป็นพิเศษ
ใช่ทุกคนมา อ๋อถ้าถ้าตอนผมเชียร์เนี่ยตอนตอนปีเจ็ดผมเชียร์น้องนท
อ่าทำไมทำไมถึงเชียร์โน้ตนะครับ
จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้ ดูมีมีของอ่ะดูมีพรสวรรค์แล้วก็ดูมีมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ นี่
รุ่นหกนี่ก็คือผมชอบทั้งสองคนทั้งทั้งทั้งกันทั้งโตโน่เลย
อ่าฮะข้ามมา TheStar เจ็ดบ้าง
คะ
น้องโน้ตครับสามคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยที่มาจากแบบล่าสุดซีซั่นล่าสุดเนี่ยมีแอบเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้โหมี
ไม่เชียร์ทุกคนค่ะทุกคนมีความสามารถแตกต่างกัน
ครับ
ครับ
ในแต่ละรูปแบบนะคะทุกคนมีความเห็นพี่
อ่า อ่าฮะ
เมื่อยคอมาก
แกงส้ม ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแรป
ครับ
ทั้ง sound engineer ก็ได้เจ๋งมาก
อืม ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แต่งเพลงก็ได้ด้วยค่ะ
เต้นเต้นเก่งๆอย่างฮั่นไม่ชอบเหรอ
ไม่อย่างพี่ฮั่นก็จะพูดถึงเนี่ยค่ะ
เออ
อ่า
พี่ฮั่น
เต้นอย่างเดียวเลย
พี่ฮั่นก็เต้น่เต้นได้แข็งแรงมาก
ไม่ใช
ครับ
ที่สำคัญ
นะคะ
ผม
เวลาเต้นแล้วมีเสน่ห์ด้วย
ใช่เป็นคนที่เต้นแล้วก็ร้องเสียงไม่ตก
เออ
อืม
เก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่ entertain คนดีมากๆ
มาข้ามกันที่มาคู่นี้บ้างดีกว่านะครับโตโน่กับกันนะฮะมีอะไรอยากเมาส์ใครที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไหมครับหรือจะเมาส์กันหรือกันจะเมาส์โตโน่หรือเมาส์ใครก็ได้
ก็คือ
อ่า
เอาอะไรครับเอาไงดี
เอาผมให้พี่พูดถึงโดม
นะ
ผมชอบน้องโดมมาก
เออใช่
แต่ว่าอยากให้พี่พี่โน่พูดถึงน้องโดมครับ
ขอเมาส์เอา
น้องโดมสุดยอดมาก
ก็คือผมผมเป็นคนที่ปลื้ม
ยังไงฮะ ถ้าเกิดว่าเมาส์โดมไม่ได้นะฮะปรึกษาทางทนายด้านข้างได้นะครับรู้สึกว่า
ได้ได้
โอ้สบายเขา
จะมีข้อมูลคุณโดมเยอะ
เฮ้ยคนนี้เขา
ไม่คือว่าคือว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบพรสวรรค์ของเขา
เป๊ะมากครับ
ครับ
นะครับคือเขาได้ทำตามในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาฝันคือเขาชอบร้องเพลง
ใช่ครับพี่
อ่า
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราได้ร่วมงานเขาแล้วเราได้เห็นเวลาที่เด็กที่มีความฝันได้ทำอะไรตามฝันตัวเองแล้วมันมันก็มีความสุขนะครับอย่างเช่นเวลาโดมเอ่อเห็นเอ่อ
ครับ อืม
ของกินที่มันน่ากินหรืออร่อยเขาได้ทำตามความฝันของเขา
เขาจะเป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักกิน
นี่ อันนี้ผมหยอกเล่น
เฮ้ย ไม่ใช่เขาไม่ใช่เชฟหมี
โอ้โหก็คือชอบครับเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะแล้วก็จริงๆผมติดตามน้อง
ปู อ่า
TheStar แปดกันทุกคนนะ
ครับผม
ถ้าพี่เป็นโดมปุ๊บอ่ะนั่งอยู่
ครับไม่ว่า
ห้าสี่สามสองถ้าพี่โดมเจอพี่โตโน่พี่โดมทำอะไรครับหนึ่งห้าสี่สามสองไป
ตรงนี้
สมมติโดมมา
สวัสดีครับพี่โตโน่ครับ ผมโดมครับผมสู้ครับพี่
เพลงมาเพลงมา เพลงมาเพลงมา ดาวดวงนั้น
ขอพรครับผม
น้องน้องน้องเขาว่าเออนับถือไงรุ่นพี่อะไรอย่างงี้นะฮะ
ครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
เออแต่
ครับผมก็คือชอบชื่นชอบเขาจริงๆไม่ได้ชอบเฉพาะโดม
ฮะ
ชอบหมดเลยครับใน TheStar แปดครับ
ชอบทุกคนเลย
เพราะว่าแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี นี่ฟังก็ไม่เบื่อ
นี
นะครับเป็นส่ไตล์ของแกงส้มผมภูมิใจมากที่มีรุ่นน้องอย่างเขานะครับหรือไม่ก็จะเป็นแนวเต้นที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือผมเป็นแนวแดนซ์เหมือนกันเป็นเป็นแนวแดนซ์เหมือนกันกับฮั่น
ฮะ อ่ะฮะ ครับผม แนวแดนนะฮะแต่แต่
ครับถ้าเกิดว่าในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ผมอยากจะไปบิดกับเขา
โอ้โห
บิดในคอนเสิร์ต
แต่แต่เท่าที่ฟังเพลงที่โตโน่เคยปล่อยออกมานี่เศร้าทุกเพลงเลยนะครับ
ครับ
ตามชีวิตครับตามชีวิต
ครับ
ล่าสุดนี่เต้นเต้นคู่กับพี่ฮั่นนะครับ
ครับผม
ฮะเป็นไงฮะ
เขาเรียกว่าท่าบีบอยแต่ว่าพี่พี่โน่เต้นเป็นท่าคุกขี้โคลนครับผม
คุกขี้โคลน
นั่นหมาย
สินะ
ครับ
ถึงหมู
คือ
ก็คือ
ใช่ไหมหมายถึงหมู
ครับนี่แหละครับคือผมชอบ TheStar แปดอย่างแคนนี่ก็ก็เพลงชักแม่น้ำทั้งห้านี่เป็นเพลงที่ผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงเขาชื่อเพลงอะไรนะ
เหตุผลหรือข้ออ้างครับ
เอ
เหตุผลหรือ้
ย
ชักแม่น้ำอะไรเรา
ยกยกพี่ยกยก
แล้วมันร้องร้องว่ายังไง
ถ้าเธอแค่จะจบ
แล้วยกแม่น้ำทั้งห้า
อ๋อนี่ก็ไปเปลี่ยนชื่อเพลงให้เขา
ผมอยากจะเล่นมุกให้กับคนได้จำกับเพลงของเขา
อ๋อ
ครับผมก็ก็คือ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
นะฮะ
ชอบหมดอย่างอย่างดิวนี่เป็นแฟนของเขาเลย
จริงเหรอฮะ
ตอนเขาทำ dreadlock นี่ชอบเขามาก
ขอบคุณครับ
ชอบมากชอบเพราะถักเม็ดล็อก
ครับผม เพราะดูสกปรก
ทำไมล่ะ
นี่มันดี
ครับผมคือชอบตรงที่ผมขอบคุณมือกลองที่ให้จังหวะที่ดีกับผม
เดี๋ยวก่อนมันเป็นคำชมใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
เบรกนี้
ละลายพฤติกรรมนะครับของ TheStar รุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะ
ละลาย
รวมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะให้เขาพูดถึงนะครับคอนเสิร์ต
ละลาย
ห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert กันแล้วนะครับโตโน่เดี๋ยวคุณได้ขายของแน่นอนนะฮะส่วนตอนนี้ครับเราเบรกแป๊บหนึ่งแล้วก็เบรกหน้าห้ามพลาดแน่นอนนอกจากคอนเสิร์ตแล้ว
Yes sir.
หนึ่งใน TheStar แปดเขาจะมีโชว์พิเศษมาฝากกันได้หาเช้าโชว์ค่ำ
Yeah. Yeah.
เข้าสู่เบรกสุดท้ายครับในหาเช้าโชว์ค่ำครับผู้ชมครับและเบรกสุดท้ายนี้เราจะได้พูดถึงคอนเสิร์ตกันแล้วเนาะดีไหมดีไหมโตโน่คอนเสิร์ตมีชื่อว่าอะไร
ครับ ดีครับพี่
ห้าหกเจ็ดแปด Star Concert ครับ
The ห้าหกเจ็ดแปด The Star in Concert
อินคอนเสิร์ต
The Star in Concert นั่นเองนะครับถามถึงความพิเศษนะฮะของการรวมรุ่นตั้งแต่รุ่นที่ห้าจนถึงรุ่นล่าสุดหน่อยดีกว่าว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้างครับในคอนเสิร์ต
in Concert ครับผม
ห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert ครับ
พี่ดิวครับ
ผมว่าแฟนคลับทุกคนที่อยากจะเห็นศิลปินที่คุณรักขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
พี่ดิวครับ
ครั้งนี้ได้เห็นแน่นอนและได้เห็นการรวมตัวกันระหว่าง
อ่าฮะ
คนมีความสามารถทั้ง สี่ รุ่นตั้งแต่รุ่นห้าถึงรุ่น
ครับ
แปด
อ่า
แล้วก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากแน่นอน
นี่ในฐานะที่เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับจาก TheStar ห้ากดดันไหมเจอแบบรุ่นน้องๆลงมาอย่างเงี้ย
ครับ คือไม่หรอกครับผมว่าน่าจะเป็นเป็นการที่การเล่นคอนเสิร์ต
ฮะ
point ของมันคืออะไรมันคือการสร้างความสุขให้คน
คือ นี่
ใช่ครับแล้วทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะมาสร้างความสุขให้คนเรื่องกดดันมันก็คงจะไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้น่าจะเป็นอยากทำให้ดีให้คนเขามีความสุขกับเรามากที่สุดดีกว่า
นี่นะครับนี่เป็นความรู้สึกของรุ่นใหญ่นะฮะมาถามคุณโตโน่หน่อยดีกว่าครับว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้คอนเสิร์ตชื่ออะไรนะครับโตโน่ครับ
ห้าหกเจ็ดแปด The Star in Concert
โอ้
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างครับโตโน่ครับ
ประชุมประชุม
ก็มีการการนัดประชุมกัน
อ่าฮะ
ครับก็เป็นโต๊ะกลมเลย
โต๊ะกลม
แล้วก็เรียกเรียกมาคุยกันแล้วก็สั่งโอเลี้ยงกัน
ครับผม
ครับผมก็วางวางไว้ข้างหน้าแล้วก็
จะไปต้องกินโอเลี้ยงด้วยครับ
เอาเวลาเครียดไงกิน
ชาดำเย็นได้ไหม
คอแห้งเวลาปรึกษา
ชาดำเย็น
เอาได้ได้
ก็แล้วแต่ดิวจะสั่งแล้วกัน ดิวจะสั่งนมเย็นก็ได้ใส่นมเยอะๆก็ไม่มีใครว่า
ได้
คือคุยปรึกษากันว่าเราจะเอาอะไรไปไปเล่นให้กับคนดูเขามีความสุข
อ่าฮะ
ครับเอ่อการพูดคุย
ประชุม
ครับ
part ในแต่ละ part ควรจะเป็นยังไง
อ่า
ช่วง dance ควรจะมีใครบ้าง
อ่า
ช่วง talk เป็นยังไงแกล้งใคร
ครับ แล้วเราเราอยู่ในช่วงไหนครับโตโน่ครับ
อันนี้ยังต้องประชุมกันต่อไป
ต่อไปนะฮะพี่กันล่ะครับ
ครับ
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วในคอนเสิร์
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นของการเตรียมการในเรื่องของของเพลงต่างๆ แล้วก็แล้วก็สคริปต์ต่างๆ
อือฮึ
ที่จะมีในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเอ่อจำนวนนักร้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับตั้งแต่
ครับ
TheStar ปีที่ ห้า ถึงปีที่ แปดเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะประมาณ ยี่สิบ
ว่า
ยี่สิบหกคน
ปีห้านี่ไม่ไม่ก็ไม่ใช่เฉพาะดิวนะครับมี
ครับ
สิงโต
โตมีแกรนน้ำตาล
น้ำตาล
ใช่ครับ
หรือว่ารุ่นรุ่นพวกผมเนี่ยก็จะมีผมกันลิศเซนเก่งเกรซ
อ่าฮะ
นะครับรุ่น เจ็ด ก็มากันทุกคนเลย
มากันแปดคนเลย
รุ่นแปดก็ทุกคนเลย
ก็แปดคนเลย
มาครบ แปด คนเลยหมายความว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเอ่อยี่สิบ
ใช่
กว่าชีวิตแน่นอน
ใช่
TheStar ใช่ไหมฮะนทนะครับ
คะ
เตรียมตัวยังไงบ้างฮะในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ตั้งใจฝึกร้องเพลงซ้อมเต้นค่ะ
นี่จะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ต ห้า หก เจ็ด แปด บ้างครับ
ก็คือ The Star ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่น ห้า ถึงรุ่น แปด แต่ละคนมีแนวไม่เหมือนกัน
แน่
ก็จะเห็นความหลากหลายของแต่ละคน
ครับ
แต่ละแนวแล้วก็ไม่แน่ ถึงแม้ว่าแนวจะแตกต่างกัน แต่พอเอามารวมกันมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนก็ได้
น้องกันครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้นี่ซื้อบัตรอะไรยังไงเมื่อไหร่วันไหนครับ
ครับผมก็ตอนนี้เปิดเอ่อให้จองให้ขายบัตรกันแล้วนะครับ ผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
อืม
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบจับจองครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ก็เอ่อรับรองว่าเต็มที่แล้วก็เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนครับ
นี่นะฮะสาวกของ TheStar แต่รุ่นที่ ห้า ยันรุ่นล่าสุดนะครับ ต้องรีบไปจองบัตรกันนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ สุดท้ายครับ ขอตัวแทนคนหนึ่งครับ เชิญชวนคอนเสิร์ต ห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert ครับ มาชี้ชี้อะไรกันล่ะ
พี่นี่แหละ
ฝังฉุบกันเลยสองคน
เปรียบเปรยเปรียบเปรยเปรียบเปรย
ก็คือจริงๆแล้วผมเปรียบเทียบคอนเสิร์ตนี้เป็นภาพภาพหนึ่ง คือภาพภาพหนึ่งเนี่ยจะสวยงามได้ก็ต้องมีสีสันหลาย ๆ สี
Yes, sir.
แล้วแน่นอนว่าภาพภาพนี้เนี่ยมีสีสันทั้ง ยี่สิบหก สีที่สวยงามอยู่แล้ว
ครับ
แล้วลองคิดดูว่าทั้ง ยี่สิบหก สีมารวมกันในภาพภาพเดียวองค์ประกอบของภาพจะสวยงามขนาดไหน ถ้าอยากจะชมภาพที่สวยงามภาพนี้ ซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตนี้เยอะครับผม The Star Concert ห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert ครับผม
เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนที่มีบัตรแล้วนะครับ คงจะใจจดใจจ่อนะครับในการที่จะไปเจอกับพวกเขานะครับในคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขา ห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert นะครับเดี๋ยววันนี้ท้ายรายการของเรานะครับ เราจะมีโชว์พิเศษนะฮะเป็นโชว์จากน้องฮั่น TheStar แปดนะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดของเขากับเพลงบิดนั่นเองนะครับมีใครจะไปร่วมแจมเต้นอะไรอย่างนี้โตโน่สนใจไหมฮะ
ค่อยว่ากันครับ
ค่อยว่ากัน นะครับเดี๋ยวมีโชว์ปิดท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ท้ายรายการวันนี้นอกจากโชว์สดจากคุณฮั่นแล้วนะครับยังมีสี่สาวโอลิฟนะครับกับ เอ็ม วี แฟนน่ารักด้วยนะครับปิดท้ายให้ดูกันในหาเช้าโชว์ค่ำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีอย่างแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันเวลาเดิมครับช่องห้า ห้าทุ่มสี่สิบนะครับกับพุทธโย่งครับวันนี้ลาไปพร้อมๆกับ TheStar ทุกคนขอบคุณมาก ลาแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ
โปรไฟล์เธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิงต้องคู่ใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักอยู่ดีๆไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวจะเข้ามาพัวมาพันแต่ฉันเจอส้มหล่นแล้วเกิดอาการที่มันดูสับดูสนไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมานแต่เธอก็เริ่มเปลี่ยนเข้ามาในใจของฉันและโจมตีจะชุดใหญ่ เธอเข้ามาแฮกจนติดแต่เธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทั้งวันจนเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันซะงอหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ
Oh! <laughs> I'm out of control. Here I go. Uh, come on!
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทั้งวันจนเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันซะงอหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ